ไม่ง้อน้ำมันเนาะ วันนี้จะมาทำต้มแซ่บเชิงปลากาย ใส่น้ำลงไป แล้วก็ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด ต้มจนน้ำเดือดแล้วค่อยใส่เชิงปลากายลงไป รอสักครู่ พอน้ำเดือดแล้วครับพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ เชิงปลากาย ลงไป แล้วก็ต้มจนน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวมาดูกัน รอสักครู่ พอน้ำเดือดแล้วมีฟองก็ตักฟองออกนิดนึง เรียบร้อยปลาสุกแล้วก็ใส่ ผักชีฝรั่งลงไป ใส่พริกขี้หนู ตีให้แตกเนาะ แล้วก็ใส่พริกแห้ง ถ้าต้องการเผ็ดมากก็อาจจะ ใส่พริกเยอะหน่อยแล้วก็เติมด้วยพริกป่น ลงไปก็ได้ครับแล้วแต่ โอเค ต้องปิดแก๊สก่อนนะถึงจะเติมมะนาวลงไป บีบมะนาวลงไป โอเค รสชาติดี ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย โอเค รสชาติดีเลย ง่ายๆครับทำเองก็ได้ แต่ถ้าเราไปตามร้านอาหารเนาะจะไม่มีต้มแซ่บเชิงปลากาย ทำเองจะดีกว่า อยากกินอะไรก็ได้กินเนาะ You are what you eat เช่นเคย อยากดูแลสุขภาพ อยากลดน้ำหนัก เมนูนี้จัดได้ อร่อย มีโปรตีน มีประโยชน์ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ